สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ กับดาวโจนส์เช้าเนาะ ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 65 เนาะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางของตัวเลขนั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมนะคะ ตัวเด่นของเราก็คือ 1 กับ 8 ตัวรองก็คือ 6 กับ 3 นะคะ 1 ก็ 1 0 1 1 1 3 1 5 1 6 1 7 1 8 ใช้รูดตัวเด่นเอาเด้อ ตัวรองเราไว้จับ 3 ตัวเด้อ 80 81 84 86 88 ถ้าตัวรองจะเข้าก็เข้าตัวแรกกับตัวสุดท้ายแค่นั้นแหละนะ 6 ก็ 60 61 62 64 68 69 31 35 36 38 39 จับคู่ก็ 16 61 18 8 1 1 3 3 1 8 6 6 8 เด้อ 3 ตัวก็ 618 863 186 360 815 แล้วก็ 115 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ตัวเด่น ดาวโจนส์พรุ่งนี้เนาะแต่เช้ามืด ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 นะคะ 4 ก็ 40 41 42 43 44 46 49 70 71 72 74 75 77 79 61 63 64 66 68 69 91 93 95 96 97 791 476 769 574 274 จับคู่ก็ 4 6 6 4 4 7 7 4 4 9 9 4 9 7 7 9 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ อย่าลืมมาไปซื้อดาวโจนส์ VIP ด้วยเด้อนี่ เอาดาวโจนส์ VIP มาซื้อนี่ด้วยนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ ตื่นมารับทรัพย์รับโชคเฮงๆรวยๆปังๆเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ ไม่กดไลค์ให้ไม่ถูกอย่ามาว่ากันเด้อ